สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างเช่นเคยค่ะ และยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลหน่วย ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ตำบลสระไคลนะคะดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมกระเบื้องหลังคาห้องน้ำภายในโรงเรียนบ้านพลสวรรค์ เนื่องจากมีกิ่งไม้ร่วงหล่นมายังหลังคาทำให้เกิดการแตกหักของกระเบื้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของนักเรียน โรงเรียนบ้านพลสวรรค์ ในเบื้องต้น ณ โรงเรียนบ้านพลสวรรค์ บ้านโนนสง่าหมู่ 6 ตำบลสระไคลอำเภอสระไคลจังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดจิตอาสาพระราชทานของหน่วยนำน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 200 ขวด และอุปกรณ์ทำความสะอาดวัด ถวายพระภิกษุสงฆ์สำนักสงฆ์นาคาบรรพตซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ขนาดเล็กในจังหวัด เพื่อช่วยบำรุงรักษาเสนาสนะภายในวัด และได้ให้พระภิกษุสงฆ์มีน้ำสะอาดบริโภคอย่างเพียงพอ ณ สำนักสงฆ์นาคาบรรพต ตำบลควนโพ อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่าง หน่วยช่างพัฒนา พร้อมยุทโธปกรณ์ เข้าดำเนินการโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 งานปรับปรุงทางลูกรังนะคะ ซึ่งมีระยะทาง 2,150 เมตร จากบ้านนาบะว่า หมู่ที่ 13 ถึงบ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่ 14 ตำบลสงยาง เพื่อให้ประชาชนใช้สัญจรไปมา และขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ณ พื้นที่ตำบลสงยาง อำเภอศรีสงใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ